โอเค
ครับ
เริ่มยัง สวัสดีครับน้องเสือ
สวัสดีครับช่างครับ
โอเค คืออ่าปกอ่าพี่รัฐเนี่ยคือเห็นน้องเสือเนี่ยเอายีนเนี่ยมาแก้ที่ร้านอยู่ประจำแล้วก็ดูบุบุคลิกแล้วก็
ครับ
character ในการแต่งกายเนี่ยน้องเสือเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดสังเกตนะ
ครับผม
มีหลาย character มากๆเลยคือพี่รัฐเนี่ยเป็นคนที่ว่าชอบคนที่ว่ามี
ครับ
character แบบนี้
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆเลย
ครับผม
คือคือเราเห็นว่าเฮ้ยการมีหลายๆ character เนี่ยมันเหมือนว่าเราอ่ะได้เปลี่ยนอิริยาบถตามเขาเรียกว่าตามตามลักษณะของโอกาสอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอ่า
ครับ
พอพี่รัฐเห็นน้องเสือเนี่ยเอากางเกงยีนมาแก้อีกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาอ่ะชอบอะไรที่แบบว่ามันต้องเป็นตัวของตัวเองแน่ๆเลยแล้ววันนี้ผมเนี่ยอยากจะตั้งคำถามนิดนึงว่าคิดยังไงกับกางเกงยีนที่ว่าผ่านการแก้ทรง
ใช่ครับ
อ่าที่ว่าแบบว่าได้รับกับตัวเองนะโดยที่ว่าไม่เกี่ยวกับทางร้านว่าแก้ดีหรือว่าไม่ดีอยากให้อ่าอยากให้แชร์มุมมองแบบนี้ก่อน
ครับ ครับผม ครับ
อ่า
โอเคครับขอบคุณนะครับคือส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วฮะก็เอ่อสไตล์ก็มีมีหลายสไตล์หลากหลายดีกว่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นแบบสบายๆแบบ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
สบายๆก็มีพวกฮาวายฮะเสื้อฮาวายที่ผมชอบก็จะใส่กางเกงยีนมีทั้งขาสั้นขายาว
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็แบบ workwear ก็คือกางเกงยีนแมนๆเลยกับรองเท้าบูทแบบ
อ่า
มาลุยเลยวันนี้การลุยเลยก็
อ่า
กางเกงยีนของผมส่วนใหญ่เนี่ยมัน
อืม
ก็ใช้ไม่นานนะฮะ
อ่า
พอใช้มานานก็มีทั้งตัวที่แบบเอวแน่นอ่าเอวแน่นก็มาให้ช่างขยายเฮ้ยเฮ้ยพอดีอ่ะคือเราได้กลับมาใส่ยีนที่เรารัก
อ่า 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 อ่า
อ่ามันตรงนี้อ่ะคือบรรยากาศเก่าๆมันมาเฮ้ยสมัยเรียนว่ะตัวนี้ว่ะ
อ่า
เฮ้ยมันชอบอ่ะ
อ่าฮะ
เออแล้วมาใส่อีกทีเฮ้ยมัน เอ้ยมันมันได้นะ
มันดูเป็นตัวเรา
เออดูเป็นตัวเราครับ
อ๋อ
กับอีกอันหนึง
อ่ะ
ผมไปเจอยีนในท้องตลาด
อืมอืมอืม
โอกาสที่เราจะซื้อเนี่ยบางครั้งเนี่ยรุ่นที่มันออกมาเนี่ยเฮ้ยไซส์ไม่มีละอดละ
อ่ะ อ่าอ่า
อดแน่ๆละ
อ่า
อยากได้ลองดู
เออ
อ่ะซื้อมาปั๊บโอ้โหหลวมอ่ะ
เออ อ่า
เงินก็เสียไปละ
อ่า
หมื่นเก้าพันก็ตามแต่แต่มาแล้วใส่มันมันไม่ได้อ่ะ
อืมอืม อืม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 
คือต่อให้จะแพงจะถูกไงซื้อมาแล้วมันมันไม่ใช่เราอ่ะ ก็เก็บไว้เฉย
อ๋อ อ่ะ
ค้นละเฮ้ยช่างรัด
เออ
เออมาดิ
เออเออ
ถูกใจเลยผมบอกเลยอันนี้ไม่ได้ชมนะคือผมผมเอาเอามาลองเลยเอามาลอง
เออ อ่ะโอเค อ่ะอ่ะ
ครั้งแรกเฮ้ยตรงนี้อีกหน่อยครั้งที่สองเฮ้ยเขา
อ่ะ
เฮ้ย service นะ
อ่ะอ่ะ
เออพูดคุยแนะนำเฮ้ยตรงนี้ไม่ต้องตัดตรงนี้เอาไว้ดีกว่าตรงนี้แบบเออ
อ่ะ
แล้วเวลาผมใส่นะตรงๆเลยคือผมอะชอบใส่ยีนทำงาน
อ๋อ อืมอืม เออ
ไปที่ทำงานเนี่ยเพื่อนก็จะแซวเฮ้ยวันนี้มาธีมไหน
เออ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 อ่าอ่า
<laughs> ธีมไหน เออผมก็อ่ะไหนๆมีจะแซวแล้วอ่ะวันนี้ workwear เว้ย
เออ
อ่าวันนี้ World War Two เว้ยมีเสื้อทางเออ
เวอร์เวอร์ทูไว้เออ
ก็มันก็มีความสุขครับสนุก
อืม อื
อืม
ม
คือมันเขาเรียกอะไรมีมีธุรกิจที่เข้ามา support ในสิ่งที่เราชอบ
โอเคโหสุดยอดมากๆเลยคือพี่รัฐฟังดูแล้วก็แบบเยี่ยมมากๆเลยคือเราเนี่ยเป็นคนชอบแต่งกายเหมือนกันแล้วเราก็ชอบเห็นคนแบบนี้แหละ
ครับ ครับ ครับ
ที่ว่ามีไลฟ์สไตล์หลายๆแบบ
ครับ
อ่าซึ่งโอกาสแต่ละโอกาสเวลาเราเราออกจากบ้านเนี่ยอ่าถ้าเกิดเรามี character ที่ว่าตรงกับโอกาสที่ว่าเรากำลังไปเนี่ยอันนี้นี่คือมันใช่เลยไง
ครับ
อ่าแล้วน้องเสือมองการแก้ทรงเป็นเขาเรียกว่า บางบางคนแบบว่าตั้งกำแพงว่าการแก้ทรงมันรู้สึกว่ากางเกงตัวเองถูกทำร้ายแต่ในมุมของน้องเสือน้องน้องเสือมองแบบไหนครับ
ผมมองว่ามันทำให้เหมาะกับเรา
อ่า
ของของเรา standard นี่อย่าไปยึดติดกับคนอื่น
อ่า อ่า
ชอบแบบไหนใส่แบบนั้น
อ่า
ซื้อมาเฮ้ยไม่เหมาะเฮ้ยแก้ดิคุณชอบใส่แบบไหนล่ะ
อืมอืม อ
อย่างบางคนบอกเฮ้ยต้องใส่พับขา
ืม
บางคนบอกเฮ้ยอย่าตัดไม่
อืม อืมอืม
ผมชอบผมแบบนี้
อ่า
แล้วยิ่งกางเกงตัวไหนนะ
ครับผม
ผมเอามาแก้เนี่ย
อืม
หรือว่าผมแก้กับมือด้วยตัวเองเนี่ย
อืม
ผมรัก คือไม่เหมือนกันนะ
อ่า
คือบางทีซื้อยีนมา
อ่าอ่าฮะ
ห้าหกตัวสิบตัว
แต่บางตัวก็เรามีสิทธิ์ไม่แก้ได้นะคือคือเหมือนตัวพี่รัฐเองเนี่ยพี่รัฐไม่ได้บอกบังคับทุกคนว่าเฮ้ยมึงต้องแก้นะ
ไม่แก้อ่า ครับ อ่า อ่าใช่ครับ
คือพี่รัฐจะบอกก่อนเสมอว่าตัวนี้เนี่ยไม่ควรแก้
อ่า
แต่ในเมื่อแบบว่าจุดประสงค์เฮ้ยกูอยากใส่อ่ะกูอินกับมันอ่ะถ้าเกิดมันไม่เป็น character กูกูไม่ใส่แน่นอนเลย
ครับ
คือคืออันนี้คือคือพี่ไม่ใช่แบบว่าจะเอาแต่แก้จะเอาแต่เงินอย่างเดียวนะแต่เราจะมีข้อโต้แย้งให้กับคนก่อนเสมอถ้าเกิดกางเกงตัวนั้นอ่ะมันรู้สึกว่ามันมีคุณค่า
อ่าครับ อืม ครับ
เพราะเราเราเขาเรียกว่าเราผ่านการเล่นยีนมาก่อนไงเออ
โอเค อันอันนี้อันนี้อันนี้จริงครับ เหมือนอ่ะล่าสุดเลยตัวล่าสุดของผมนะที่ว่าอ่ะมาขามาแล้วผมจะตรงไอ้พี่รัฐแย้งเลยเฮ้ยมันต้องมันต้องอย่างนี้นะ
อ่า อ่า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  เออเออ
ดูจะเหมาะกว่านะ
เออ
เออผมก็
อ่าอ่า
เออว่ะเสน่ห์มันเมื่อก่อนนี้เราเคย เราเคยซื้อว่ามันขาม้า
อ่าอ่า
เออมาตอนนี้เออเราไปหลงตามอะไรกระแสเฮ้ยไม่ใช่หรอ
เออเออ
เออมาแบบเออตัวเรา แต่อันจริงนะครับคือมันตัวไหนที่มันผูกพันมากกว่า
เออ อืมอืมอืม
เวลาเราเราทำอะไรกันมันมันใส่ใจมากกว่า
อ่า
ผมรู้สึกว่า อ่ะมีอะไรเพื่ออะไรมีมีธุรกิจว่ามีมีร้านมีเพื่อนมีอะไรคือเขาทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการอ่ะ
เออ อ่าอ่าตอบโจทย์ว่างั้นเถอะ
อ่า ตอบโจทย์ฮะตอบโจทย์
อ่าโอเคเลยเยี่ยมมากๆเลยมีอะไรจะแชร์แบ่งปันเพื่อนๆอีกไหม
ครับ จะแชร์ครับ คือมีหลายเรื่องเลยเรื่องยีนจริง ๆคือก็ดูนะบางคนก็ใส่แบบชอบยีน
เออ
fade บางคนไม่ fade แต่
อ่าอ่า
ส่วนตัวผมก็ยังไงก็ได้นะยังไงก็ได้สบายๆมีเดี๋ยวนี้ผมว่ายีนมีให้เลือกเยอะเยอะมาก
เออ อืม อืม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 
ตลาดมันเปิดกว้างมากเมื่อก่อนอยากอยากหายีนหนาๆไม่มีหรอก
อ่า อ่า อ่าฮะ
อ่าเดี๋ยวนี้มีให้เลือกหมดสิบออนสิบห้าออนสิบหกออนยี่สิบออน
อ่า อืมอืมใช่เลย
คือผมว่าเดี๋ยวนี้มันสนุก
ใช่ใช่คือเราเล่นแล้วเราเรากลายเป็นสนุก ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยพี่นี่ยึดติดนะ
ครับ
ยึดติดกับรีวายมากๆเลย แต่พอเราแบบว่าพอเราเปิดใจให้กับแบรนด์อย่างเช่นแบรนด์ที่ว่าเป็นของญี่ปุ่นหรือว่าแบรนด์มาจากฝั่งยุโรปเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยแฟชั่นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าเล่นอยู่แบบเดียว
ครับ ครับ
แต่พอเรามาลองอะไรใหม่ๆนะมันเราเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยแฟชั่นเนี่ยมันคือการสนุกสนานมันคือการเติมเต็มมันคือการสร้าง
ครับ ใช่ครับ
character ให้เรา
อ่า
มันคือการสร้างความมั่นใจให้เรานะครับก็ใครที่แบบว่าดูไลฟ์หรือว่าดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับข้อมูลวันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ว่ามีประโยชน์มากๆเลยเป็นไปได้นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปด้วยนะครับและขอขอบคุณน้องเสือมากๆเลยนะครับที่แบ่งปันวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ